พรุ่งนี้จะนายยุทธนาเฮ้ยพี่ลงพรุ่งนี้ลงอุบลรัตน์เหรอ ฝนตกอยู่นะชูชีพเตรียมด้วยนะครับ ช่วงนี้ข่าวมา ฝั่ง มีอยู่สองโซนครับที่ work หน่อยก็คือฝั่งของอุทยาน กับฝั่ง นนหาดนนยาวครับ ซึ่งก็ทุกปีอ่ะ จะอยู่สองฝั่ง ถ้าอุบลรัตน์นะครับ ฝั่ง แต่ตรงนี้ผมยังไม่ชัวร์ไม่รู้ว่ามีออกหรือยังฝั่งข่าวฝั่งที่จะไปน้ำเซินอ่ะ อันนี้ไม่ชัวร์ครับแต่ได้ยินข่าวที่น้องๆบอกมาแล้วตอนนี้นะ มีเห็นแล้วมีเห็นบ้างแล้วก็อยู่ตรง อุทยาน กับ เลยนนยาวอ่ะหาดนเลยหาดนนยาวเข้าไปอ่ะเป็นฝั่งของนนสังอ่ะครับ ส่งข่าวมาบอกแล้ว แต่ไม่ได้ไป ส่วน น้ำต้อน ตอนนี้ก็ฝั่งบ้านป่าเรื่องป่าสัง ฝั่งนู้นนะครับเพราะฝั่งนู้นลงได้แต่ฝั่งนี้ที่ผมลงประจำอ่ะ สนมมันปิดหมดแล้ว บ้านคนชาวบ้านที่เป็นชาวประมงอยู่ที่ในฝั่งทางนั้นก็ย้ายออกไปฝั่งนู้นหมดแล้วครับ น้าสมพรใช่ครับฝั่งนนยาวโอ้โหนี่แสดงว่านี่นั่งอยู่นี่ขอนแก่นก็หลายคนนี่หว่า ผมว่าคนขอนแก่นแต่ไม่เคยได้เจอใครเพราะจริงๆผมบางทีผมตกปลาเหมือนอารมณ์แบบ ผมตกปลีกวิเวกไม่ค่อยได้เจอใครเพราะตกแบบทำงาน ก็อยากออกอยู่นะครับถ้าเจอกันเนาะถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ ถ้าไหนจำได้ก็ทักทายด้วยแล้วกัน ลงเรือที่ไหนครับนายุทธนา ลงเรือเพราะตอนนี้เห็นมีที่ ข่าวมีไต่เรือก็อยู่ฝั่งบ้าน ภูคำเบ้ามั้ง ฝั่งโซนเนี่ยจะมีเรือแต่ถ้าข้ามฝั่งที่นี่ระวังนิดนึงนะครับ โดยที่ว่าบ้านเรารู้สึกจะเป็นเรือเหล็กกันส่วนใหญ่ ก็เตรียมชูชีพไปหน่อยนะครับอันตราย ดูเช็คดูพรุ่งนี้ แม่มีพยากรณ์อากาศปะ
ก็นี่อยู่อะ
อ๋อเหรอ
ฝน
พายุนะช่วงนี้ถ้าไงระวังนิดนึงนะครับแล้วก็เตรียมชูชีพด้วยนะ แล้วก็ขอให้หมานๆครับ